วันนี้เราจะเดินทางไปที่ดอยช้างเชียงรายกันนะคะ ก่อนถึงเราก็ต้องแวะทานข้าวกันก่อนนะคะ เราก็แวะกันที่ปางแฟนRock n' River ค่ะ ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะไปเชียงรายกันค่ะ เราได้จองที่พักที่เชียงรายกันแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาแวะทานอาหารเช้ากันที่ปางแฟน River Rock ค่ะ Rock River นะคะ ไม่ใช่ River Rock ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่นะคะ หลังจากผ่านวิกฤตโควิดผ่านไปนะคะ อ่า ก็จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันจ้า บรรยากาศในร้านนะคะ ยังคงสวยงามนะคะ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์น้ำตกนะคะ ไหลแบบนี้นะจ๊ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีที่ฝั่งนู้นนะคะ ให้เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ นี่สะพานก็ยังอยู่ค่ะทุกคน วันนี้อากาศหนาวเย็นมากนะคะ เชียงใหม่เช้านี้ สิบสาม องศาจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารกันนะคะ
ระหว่างที่รออาหารนะคะ เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะคะ เด็กๆก็ชอบมากนะคะ เพราะว่าเขาปรับปรุงสถานที่มาแล้วสวยงามขึ้นมากๆเลยค่ะนะคะ มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องพักให้ด้วยนะคะ ส่วนอาหารนั้นนะคะ รสชาติดีมากนะคะ และก็ราคานะคะ ราคาแบบว่าสมเหตุสมผลค่ะทุกคนค่ะนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือรสชาติกับราคาน่าประทับใจมากๆค่ะ ใครเดินทางผ่านแวะมานะคะ ทางผ่านไปเชียงรายนะคะ แวะมาทานกันได้จ้า